โอเคครับพบกับรายการ Mr. Not Gamer Channel นะฮะโอเคครับเกือบเรียกผิดแล้วเมื่อกี้นะฮะโอเค แล้วก็มาอยู่กับเกมนะฮะพานี้แม่ อย่ามาเบียดกันสิเพื่อน รถถังนายอะรถถังนายดีมากนะ แต่ว่าเบียดเราไปนิดนึง โอเคครับ ครั้งนี้เราจะไปไหนดีครับ โอเคครับก็ ลืมบอกโอ้ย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  ไม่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 อยู่ไหนวะเนี่ยใต้รถ โอ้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 โอเคโอเค โอเคโอเค เออรถมา โอเคนะคะก็รถเต็มไปหมดเลย อาจจะได้ยินเสียงพัดลมหน่อยนะฮะโอเค ไม่เป็นไรครับ โอเคก็ต้องทำใจครับช่วงนี้มันหน้าร้อนอยู่นะฮะ ไม่มี โอ้โห โคมไฟระเบิดครับอยู่ตรงนี้เลยครับ ผมนี่ master อยู่แล้วผมขอบอกเลย นี่ขึ้นไปเลยไม่เกรงกลัว ไม่เคยเกรงกลัวผู้ใด ผมว่าเสียงเกมมันดังไปนะ โอเค มาเลยฉันไม่เกรงกลัวหรอก เราต้องหลบอยู่ตรงนี้นะฮะ เกือบโดน ไอ้คนนั้นมันไปได้ไงเนี่ย เห็นไอ้คนนั้นไหมครับ ไอ้ที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะ มันต้องโปแน่นอนเลย มันไปได้ไง มันอยู่ตรงภูเขาไฟเลยนะฮะถ้าดูดีๆ แม่ อะไรก็คุยอะไรกันก็ไม่รู้บานาน่านะฮะ ก็ตอนนี้น่าจะมีคนรอดเยอะอยู่แล้วครับ ก็นะฮะ ก็ Minecraft เอาชีวิตรอดอันใหม่ของผมผมว่าจะทำตอนนี้เลยนะฮะหลังจากเล่น Roblox เสร็จเนี่ยผมว่าจะกลับไปทำเลย มีคนบอกว่าวิดีโอภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็จะเปลี่ยนโปรแกรมแล้วนะฮะโอเคก็ผ่านมาได้ แบบฉิวเฉียดเลยนะฮะเพื่อนบอกว่าให้แนะนำใช้โปรแกรม อะไรนี่นะครับลืมชื่อแล้วนะฮะก็ตาม นั้นแหละครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโปรแกรม cast เกมใหม่นะฮะ โอเคครับ New Map อะไรเนี่ยทาวอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้น้ำท่วมไม่ก็ฝนกดนะฮะต้องรีบเข้าไปครับ รีบขึ้นไปเลยจุดนี้ ช้าไม่ได้นะฮะ โอเค ขึ้นมาสูงๆเท่านี้แหละ เนี่ย เราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรนะฮะ อะไรเนี่ย ฟ้าผ่า โอ้ พระเจ้า ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าอยู่ชั้นล่างเลยครับ ฟ้าผ่าต้องอยู่ชั้นล่างเลย โอเค อยู่ชั้นล่างกันให้หมด หน้าผมช่างหล่อเหลาเหลือเกิน แม่ ก็เสียงก็จะเบาหน่อยนะฮะ ก็รู้สึกว่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะฮะ โอเค รอต่อไปครับ ฟ้าผ่าก็ช่างมันนะฮะ ก็ ผมเคยเป็นทีนึงนะฮะ อยู่กลางที่โล่งแจ้งอย่างนี้แหละครับ ตายครับ โดนฟ้าผ่าใส่ตัวเองตายเลยครับ ผ่ากลางหัวเลยครับ โอเค โยโยโล โยโลโยโล มีความคิดที่ไม่ดีเลย โอ้โห เมื่อกี้ เย่ ผ่านครับ รอดมาได้นะฮะ ตายไปหนึ่งคนนะฮะ รู้สึกจะตายไปหนึ่งคน หรือไปแค่สองคนนะฮะ อย่าไปแคร์ครับ โย โดด โดด โดดเล่น โดดเล่น ไม่ได้ขึ้นนะ รอให้มัน new map นะฮะ ก็ขึ้นไปด้านบนก่อนเลยก็ได้ New map ชายหาดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห บ้าน ไม่ใช่ชายหาด ผมอยากเจอวัวครับ เอ้ย ไม่ใช่ทอร์นาโด อยากเจอสึนามิครับ อยากเจอสึนามิมากเลย สึนามิ โอเค ไปกันเลย ก็คลิปอาจจะ 9 นาที 10 นาทีนะฮะ ก็เนื่องจากว่า ฮะ เมื่อกี้เห็นเท้าใครอยู่นะ โอ้ อันนี้มันมาอีกแล้วครับ โอเคนะฮะ ก็ขอตัดคลิปไปก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง